สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่ง คือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ หมอลำสาวจะฟังมั๊ย อาจจะได้ติดคุกจริง หลังเพจดังเตือนสติแบบนี้ FC ลั่น ยอมใจในความมั่น ป๊าดพี่น้องแม่นมีประเด็นนี้อย่างอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากที่ทางหมอลำสาวนะครับ ก็คือคุณพอพอนะครับ ยังบ่ได้มีการออกมาโพสต์ขอโทษประมาณนี้ครับพี่น้อง ล่าสุดนะครับ ทางเพจอีกี้เพิ่นก็เลยได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจอีกี้ของแท้นะครับ เพิ่นโพสต์ว่า ถ้ามั่นขนาดไม่ทำตามคำสั่งศาล ชีวิตนี้ทุกคดีศาลท่านก็จะไม่เมตตาเลยนะครับ แล้วจากการรอลงอาญาอาจจะเป็นคุกจริง สู้ๆนะแม่ใหญ่ ตอนฟ้องเขาแถลงข่าวใหญ่โตโพสต์เป็นอาทิตย์ แต่ตั้งแต่ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด พอแพ้เขาเงียบกริบ ไม่บอก FC เลย มุแง่นะครับ ก็คือบอกง่ายๆนะครับพี่น้องเพจอีกี้เพิ่งจะเตือนสตินะครับว่าจากที่รอลงอาญาระวังสิได้เป็น ติดคุกจริงนะนะครับ เพราะว่าถ้าสิมั่นใจมั่นขนาดนี้นะครับ มั่นถึงขนาดไม่ทำตามคำสั่งศาลประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในอีกมุมมองหนึ่งนะครับ พี่น้องทางหมอลำสาว เพิ่นก็คือสิมั่นใจในตัวเพิ่นว่ายังมีช่องทางที่สิสู้ได้ เพราะว่าเพิ่นก็สิอุทธรณ์ต่อประมาณเนี่ยครับเพิ่นก็เลยยังบ่ได้มีการออกมาโพสต์ขอโทษนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เลยมี FC เข้ามาคอมเมนต์นะครับ FC ท่านแรกบอกว่า ไม่ต้องไปเตือนเขาค่ะ ห้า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  นะครับ ให้รับผลเอง อย่าไปเตือน อย่าไปหวังดีนะครับ ท่านต่อมานะครับ คอมเมนต์ว่า มั่นหน้าเคลมคดีคนอื่น แค่คดีตัวเอง เงียบ ไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล่นจัดให้สาสมทีจ้านะครับ แล้วกับท่านสุดท้ายเพิ่นบอกว่า ชอบความมั่นสู่ความหายนะของนางจริง ๆ นะครับ จากความมั่นมันสิกลายเป็นความหายนะเด้ประมาณนี้นะครับ พี่น้อง ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ แต่ว่าหมอลำสาวจะฟังไหม อันนี้ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะครับพี่น้องเพจดังก็เลยออกมาเตือนสตินะครับ จากรอลงอาญาจะกลายเป็นติดคุกจริง ๆ นะ ถ้ายังไม่ทำตามคำสั่งศาล ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ